สวัสดี day ยี่สิบสองครับ จ้าเอ๋ตื่นมาตกใจ ตื่นมามีแก้งานของตัวเองเพราะวันนี้ต้องลงคลิปบึ้มบั้มมาก วันนี้ต้องลงคลิปเยอะมาก แล้วก็เออเก็บ stat ครับ เก็บ stat ก็คือเป็นคลิปของลูกค้าเนาะลูกค้าก็จะมาขอ stat ว่าคลิปนี้มี stat ยังไงยอดวิวยังไง engage ยังไงกดไลค์เท่าไหร่อะไรเงี้ยคนดูอะไรบ้างเขาจะขอ stat นี้ไปดูเป็นเรื่องปกติ คลิปเยอะด้วยประเด็นอะรีพันหรือส่ง stat ก่อนจ้าทำงานก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยกินข้าว ไม่พ้นเซเว่นอีกแล้วมื้อนี้ โถเอ้ย คือจริงๆอะตั้งใจว่าจะไปซอยหลังบ้านที่ไปเส้นที่ทำงานเก่าแล้วก็ไปซื้อของกินใช่ไหมแต่ประเด็นคือมันเที่ยงไง มันเลยร้อน พอร้อนก็เลยไม่อยากไป จบไหม จบ แค่นี้เซเว่นใกล้กว่า มื้อนี้โดนไปอีกร้อยนิดๆ มื้อละร้อยแล้วแต่วันละสามร้อยอะตกตกวันละสามร้อยแล้วถ้าเดือนหนึ่งก็ต้องประมาณเก้าพันอุ้ยเหี้ยเกินงบ เกินงบไปเยอะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเบาลงแล้วฉะนั้นเนี่ยต้องไปซอยข้างหลังต้องยอมร้อนและวันหลัง เฮ้ย กินก่อนละกันค่อยว่ากันนะ บ้านก็ต้องดูแลน้องๆ นี่น้องหมาไปไหนครับ นี่น้องมุยพาออกข้างนอกทุกวัน ถ้าอยู่บ้านอะนะ เดี๋ยวน่าจะมีน้องๆ น้องๆที่แปลว่าหลานๆนะครับ ออกมาเพียบเลย คาดหวังว่าจะเท่าคอกที่แล้วคอกที่แล้วหกตัว คนจองกันเร็วมาก เดือนเดียวหมด คาดหวังเหมือนกันว่ารอบนี้ก็เดือนเดียวหมดเหมือนกัน มั้งดูหน้าพ่อพันธุ์ ขโมย เตโลนี่ขี้เสือก เตโลขี้เสือก ไปเข้าบ้านกันลูกไปเขาขี้สอนง่ายเอาเดี๋ยวผมสอนมาให้ด้วยเลย ถ้าแบบใครใครจองจากคอกเราจากบ้านเราอะไรเงี้ยใบเพชรได้ปกติครับ เพราะว่าปีที่แล้วผมก็ทำจองคอกไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คือมีมีคอกเป็นชื่อฟาร์มเลยนะเตโลเข้าบ้านลูก ขโมยเข้าบ้าน ขโมยเข้าบ้านครับ เดินตลาดซื้อของ มีไส้หวานไหมครับ
มีครับพี่
หวานหวานชิ้นเท่าไหร่นะครับ
ชิ้นละห้าบาท
เอาหวานยี่สิบ
หวานยี่สิบนะครับ
ยี่สิบบาทนะครับไม่ใช่ยี่สิบโอเคครับ
ครับผม หวานยี่สิบนะครับได้ครับ
เดี๋ยวมาเอานะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ได้ครับผม
เยอะมากแล้วก็สเต็กเจ้าเก่า อืมไปกินวันนั้นอะที่เราบอกลองครั้งแรก เพิ่งเห็นนะว่าสิวเม็ดเบ้อเร่อเลย อือหือ ข้าวมื้อนี้ เหมือนเดิมครับ เป็นสเต็กครับผม อ่า วันนั้นอะที่กินอะไอที่เป็นบอกว่าลองครั้งแรกเมื่อ day ไหนสัก day นึงอะร้อยเก้าบาทเหมือนเดิม เราสั่งเหมือนเดิมไง ก็เลยร้อยเก้าบาท แล้วก็มีความสุขอีกอย่างหนึ่งครับ ลงคลิปไปแล้วยอดวิวมันพุ่งปุ๊บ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 หนึ่งชั่วโมงประมาณสี่หมื่นวิวก็เลยเฮ้ยมันดีเยี่ยมเลย อันนี้หมายถึงว่า TikTok นะ มันดีเยี่ยมเลย แต่ YouTube ก็เหมือนเดิมแหละสัตว์ คาดหวังอะไรไม่ได้ <laughs> ก็คิดว่าถ้ายอดวิวไปประมาณนี้เรื่อยๆ ก็ น่าจะสองสามวันก็ล้านและล้านวิว คาดหวังล้านวิวนะ จริงๆล้านวิวใน TikTok เป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยครับสำหรับผมก็ผมทำมาหลายคลิปแล้วอะสามเดือนที่ผ่านมาสี่เดือนแล้วมั้งนี่ขึ้นเดือนที่สี่แล้ว ก็ซัดไปยี่สิบกว่าคลิปแล้วครับล้านวิวอะขิงไอ้เหี้ยเราขิงอะเอาง่ายกินข้าวดีกว่าเจอกัน วันนี้ day ยี่สิบสองประมาณนี้ครับ <laughs> น้อยปะรู้สึกยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเนี่ยผมไม่มีแผนถ่ายยาวเลยนะเนี่ยประมาณสิบวันอะ คลิปมันจะเปื่อยๆปะวะสิบวัน กูทำ vlog week ไม่ดีกว่าวะแบบเจ็ดวัน ลงไปคลิปหนึ่งมันจะดูมีอะไรหน่อยอุ้ยเหี้ยมันงั้นไม่ดีกว่าวะค่อยว่ากัน ตอนนี้วันละหนึ่งไปก่อน ค่อยว่ากัน ยาวๆยาวๆ let's go.